นี่นางบิว เอ็งรู้ข่าวนางส้มลูกตาช่วงไหม เขาว่ามันกลับมาทำงานโรงงานนี่แล้วนะ
ก็ ไหนมันขอทุนพ่อไปเปิดร้านอาหารอยู่ที่กรุงเทพไม่ใช่เหรอป้า แล้วไงกลับมาทำงานโรงงานอะ
ก็มันเจ๋งไง มันเลยต้องกลับมา
ป้าก็รู้นี่ว่านางส้มมันทำอะไรเป็นที่ไหนล่ะนี่ตอนสมัยเรียนนะมันก็สอบตกกับทุกวิชาเลยอะ
เออ แล้วก็ตาหมายอีก เอ็งรู้ไหมว่าอีตาหมายน่ะมันไปคบเด็กมหาลัยอยู่
เดี๋ยวนะป้าแก่ป่านนั้นแล้วยังคิดเรื่องแฟนอีกเหรอ
ก็นั่นน่ะสิ ข้ากลัวเด็กมหาลัยจะหลอกมันนะ
ป้า ได้ครับ
เออได้แล้วจ้ะได้แล้วจ้ะ60 บาทจ้ะ
นี่ครับ ขอบคุณครับ
จ้ะ นางบิว เอ็งเห็นผู้ชายคนเมื่อกี้ไหม หน้ามันเพิ่งออกจากคุกนะโว้ย
อะไรนะป้าออกจากคุกเหรอ
ใช่ มันเพิ่งออกจากคุกมาได้2-3 วัน
ใช่ดิ ผมเองก็ได้ยินมาเหมือนกันนะ ว่ามันไม่มีที่ไป ก็เลยต้องไปอาศัยอยู่วัดอ่ะ
จริงเหรอเบ
จริงดิ แกก็ระวังตัวไว้ให้ดีนะ ยิ่งสวยๆอยู่ ระวังมันฉุดเอานะ
เดี๋ยวนี่แกพูดประชดฉันปะเนี่ย
<laughs> เปล่า
ป้าของฉันได้หรือยังอะ
เออได้แล้วได้แล้ว100จ้ะนางบิว
นี่จ้ะป้า
อ่ะ
ขอบใจนะจ๊ะ
จ้ะ
เดี๋ยววันหลังเนี่ยฉันมาเมาต่อนะจ๊ะป้า
จ้ะ
แกสิที่ต้องระวังตัว
นางบิวนางบิวมานี่เร็วๆข้ามีเรื่องอะไรจะบอก
มีเรื่องอะไรเหรอจ๊ะป้า
ก็เรื่องไอ้เบ
ไอเบ ไอเบทำไมเหรอจ๊ะป้า
ไอ้เบนะสิมันไอ้เบเอ็งจะกินอะไร
ไม่ได้มาสั่งอะไรกินหรอกป้า วันนี้แค่จะมาปรึกษาป้านิดหน่อยอ่ะ ป้าอย่าไปบอกใครนะ โดยเฉพาะเมียผมอ่ะ
เออไม่บอกหรอก ไหนเอ็งมีอะไรจะปรึกษาข้าเหรอ
คือ ผมว่าจะมาขอยืมเงินป้าสัก50,000อ่ะ พอดีติดหนี้พนันบอลอ่ะต้องไปใช้เขาอ่ะ
โอ้ยไม่มีหรอกเงินต้องเยอะแยะขนาดนั้นน่ะทำไมเอ็งไม่ขอเมียเอ็งวะ
โอ้ยคือมันรู้มันเอาผมตายแน่เลยป้า ไม่มีก็ไม่เป็นไรหรอกป้า แต่อย่าไปบอกใครเขาล่ะ โดยเฉพาะเมียผมอ่ะ
เออไม่บอกหรอก เอ็งจะบอกใครนะโว้ยเรื่องเนี้ยข้าบอกเอ็งคนเดียว
ได้จ้า ฉันไม่บอกใครแน่นอนป้า ป้า เดี๋ยวฉันไปก่อนนะจ๊ะ วันนี้ฉันไม่มีเวลาเมาอ่ะป้า วันนี้เวลาฉันเป็นเงินเป็นทอง
เอาแล้วเอ็งไม่กินเหรอวันเนี้ย
ไม่กินจ้ะ ฮัลโหลค่ะ อ๋อ เดี๋ยวรีบไปนะคะ เปิดห้องรอได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
โอ้ยตายแล้วนางบิวเอ็งทำงานแบบนี้จริงๆเหรอวะเนี่ยโอ้ยเรื่องนี้ต้องฉาวโชว์ฉาวโชว์โอ้ย
อะไรนะป้านางบิวเนี่ยนะมันทำงานอย่างว่า
ก็ใช่อะสิ เมื่อตอนกลางวันน่ะข้าได้ยินมันคุยโทรศัพท์กับใครก็ไม่รู้ว่าให้เปิดห้องรอเลย
จริงเหรอป้า
จริงสิข้าเนี่ยได้ยินเต็มสองหูเลย
โอ้ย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  จับกลุ่มคุยอะไรกันอีกเนี่ยฮะ
ไอ้เบเอ็งมาก็ดีแล้วข้ามีเรื่องนางบิวจะเล่าให้เอ็งฟัง
เรื่องอะไรอะป้า
เอ็งรู้ไหมว่าเพื่อนเอ็งน่ะทำงานอย่างว่านะโว้ย
ฮะ อะไรนะป้า นี่ป้าพูดจริงเหรอ
จริงสิ
ไม่น่าเชื่อ
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ
เอ้ย
เฮ้ยเบ มีอะไรปะเนี่ย
มาก็ดีละฉันได้ข่าวว่าแกทำงานอย่างว่าวะ
งานอย่างว่า งานอะไรอ่ะฉันไม่เข้าใจ
ก็อีกพวกงานบริการแขกไงนี่ถ้าแกทำงานบริการแบบนั้นจริงๆนะเว้ยฉันขอซื้อหน่อยได้ปะได้ไหมเพื่อน
ไอ้เบนี่แกอย่ามาพูดมั่วนะฉันไม่ได้ทำงานแบบนั้นแล้วแกไปเอาข่าวมั่วๆนี่มาจากไหนเนี่ย
แกอย่ามาโกหกฉันเลยบิว จะอายเลยว่าฉันกับแกเป็นเพื่อนกันมาตั้งนานไปสิฉันอยากได้แกมานานแล้วไป
ไอ้เบปล่อยฉันนะปล่อยช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยปล่อย
เฮ้ยจะอายทำไมว่าคนกันเองอะ
ฉันบอกว่าฉันไม่ได้ทำงานอย่างนั้นไงปล่อยฉันนะปล่อยดิ
โอ
ปล่อ้ย
ย
โอ๊ย
เอ้ย
เฮ้ย
ไป เสือกอะไรด้วยวะไอ้ขี้คุก เฮ้ย หยุดนะเว้ย
พวกเองวิ่งหนีอะไรกันมาวะ
พี่แอนพี่อยู่นี่พอดีเลยอะ
บิว มีเรื่องอะไรกันอะแล้ววิ่งหนีอะไรกันมาเหรอ
ก็ไอ้เบผัวพี่ดิมันจะทำไม่ดีไม่ร้ายฉันอะ
ฮะ ทำไม่ดีไม่ร้าย
ใช่ ไอ้เบมันคิดว่าฉันทำงานอย่างว่าพี่
ว่าไงนะ
ใช่พี่มันคิดว่าบิวทำงานอย่างว่า
อะไรนะ
ใจเย็นๆนะพี่แอน บิวไม่ได้ทำงานอย่างว่า แต่ถึงบิวทำอะบิวก็เลือกนะ อย่างไอ้เบบิวไม่เอาหรอกหลอกก็ไม่หลอกแถมยังเป็นหนี้พนันบอลอีก
ฮะเมื่อกี้ บิวพูดว่าอะไรนะไอ้เบมเป็นหนี้อะไรนะ
นางบิวนี่แก แอน คือ
ไอ้เบ นี่แกไปเป็นหนี้พนันบอลเหรอ
ป้า บอกป้าแล้วไม่ใช่เหรอว่าไม่ให้บอกใครอ่ะป้าบอกเมียผมเหรอ
ป้าไม่ได้บอกนางบิวต่างหากที่มา
มันก็เหมือนกันนั่นแหละป้า
ไอ้เบ แกเป็นหนี้แต่ดันเสือกไปซื้อบริการเพื่อนตัวเองเนี่ยนะฮะ
พี่แอนฉันบอกแล้วไงว่าฉันไม่ได้ทำงานอย่างว่าพูดไม่รู้เรื่องหรือไงเนี่ย
เอ้าแล้วที่ป้าบอกอะ
อะไรนะ
ข้าไม่ได้พูดนะโว้ยข้าไม่เกี่ยว
ไม่ได้พูดอะไรก็ป้านั่นแหละเป็นคนบอกว่าบิวมันทำงานอย่างว่า
ป้า นี่ป้าเป็นคนกุเรื่องขึ้นมาเหรอทำให้ฉันเสียหายเนี่ย
ข้าไม่ได้กูเรื่องนะโว้ยก็เมื่อวานข้าเห็นน่ะว่าเองรีบๆแล้วก็บอกให้เปิดห้องรอและนั่นมันคืออะไร
อ๋อ ฉันหมายถึงเปิดห้อง casting นักแสดงป้าฉันเป็นโมเดลลิ่งจัดหานักแสดงนะ
ใช่ครับ ผมเป็นพยานได้ วันนั้นน่ะ ผมเห็นเธอไป ที่บริษัทจัดหานักแสดงอะ
โหยบอกให้รีบมาเปิดห้องออดิชั่นไม่มีใครมาสักคนสุดท้ายก็ต้องเป็นนางบิวอยู่ดีอะ ใช่ค่ะผู้ชายคนนี้พูดถูก
ไอ้ที่คุกอย่างเงี้ยจะเชื่อมันได้เหรอ
ป้าครับ ผมว่าป้าเนี่ยควรไปเช็คสุขภาพหูของป้าหน่อยนะครับ วันนั้นผมคุยโทรศัพท์อะ ผมพูดว่าผมออกจากคุกไม่ใช่คุกครับ ผมออกจากคุกมา ผมกำลังจะมาบวชที่ต่างจังหวัดครับวันนั้นผมพูดแบบนี้ครับป้า สั่งส้มตำหน่อยครับป้า
ได้เลยเอาอะไรมั่งจ๊ะ
เอาส้มตำปูปลาร้าครับแล้วก็ ลาบหมูน้ำตกหมูแล้วก็ข้าวเหนียวด้วยครับ
จ้ะ ได้เลยรอแป๊บนะ
ได้ครับ เออฮัลโหล เออเนี่ยฉันออกจากคุกแล้วนะเว้ย นี่แหละกำลังจะมาบวชที่ต่างจังหวัดอะ โอเคโอเคไว้เจอกันนะเว้ย
เพิ่งออกจากคุกเหรอวะเนี่ย โอ้โห จริงจริงเหรอ
ก็จริงหน่อยสิครับป้า
นี่แสดงว่าเรื่องทั้งหมดมันเป็นเพราะป้าคนเดียวเลยใช่ไหม
นั่นน่ะสิ ผมอุตส่าห์ไว้ใจป้านะ ไม่คิดเลยว่าป้าจะเอาเรื่องของผมไปเล่าให้คนอื่นเขาฟังเนี่ยทำให้ผมกับเพื่อน แล้วก็เมีย
ไอ้เบ ส่วนแกเนี่ยฉันค่อยจัดการทีหลัง
ส่วนป้านะถ้าไม่รู้เรื่องอะไรจริงๆอ่ะอย่าพูดมโนไปเองแบบนี้เขาเรียกว่าผีเจาะปากมาพูด
โอ๊ยอะไรวะ ที่ตอนพูดตอนนินทาก็ยังสนุกอยู่เลย ที่ตอนโดนข้าโดนคนเดียว
ป้าจะพูดจะนินทาใครอ่ะผมไม่อยากยุ่งเลยนะครับ อันนี้ป้าเอาเรื่องของผมไปพูดอ่ะ ผมไม่ยอมหรอกนะครับ
ใช่ค่ะปากหมาแบบเนี้ยต่อไปอย่าหวังว่าฉันจะมาซื้อส้มตำร้านป้าเลยขอให้ร้านป้าเนี่ยเจ๊งไวๆแล้วกันนะคะสาธุ
อะไรวะข้าก็พูดตามที่ข้าได้ยินมาก็แค่นั้นเองอ่ะ
แค่ได้ยินไม่หมดอ่ะก็มาพูดสนุกปากกันแล้ว แบบนี้มันใช้ได้ที่ไหนครับ พวกคุณสองคนก็เหมือนกันครับจะพูดจะคิดจะทำอะไรอ่ะก็คิดไตร่ตรองมันดีซะก่อน ไม่ใช่รู้อย่างไหนก็มาพูดอย่างนั้น
ส่วนแกไอเบฉันไม่คิดเลยนะว่าแกจะทำแบบนี้กับฉันอะ
บิล ไม่ต้องห่วงนะ ส่วนเรื่องไอ้เบเดี๋ยวพี่จัดการมันเอง ไป ไปเลย
เจ็บเอ้ยไป
ไปเลยไอ้ตัวแสบ
ส่วนป้านะชาตินี้ได้คบค้าสมาคมกันอีกเลยไว้ใจไม่ได้
นางบิว นางบิวเดี๋ยวนางบิวกลับมาก่อน โอ้ยไม่น่าเลยไม่น่าพูดเรื่องของคนอื่นเลยกู เจ๋งแน่ๆเลยฉันเนี่ยโอ้ยแบบเนี้ยเจ๋งแน่ๆเลยไม่น่าเลย
ไหนนะ อีขอทานสกปรก ไปไกลๆเลยอีขอทานสกปรก อีขอทานสกปรกไปไกลๆฉันเลยนะ อีเหม็น เละ
คุณเป็นอะไรหรือเปล่าครับมีอะไรให้ผมช่วยไหม
ก็ อีขอทานสกปรกนี่สิคะจู่ๆอ่ะมันก็เข้ามาสะกิดฉันอ่ะ เฮ้ย นี่โทรศัพท์มือถือฉันนี่ไปอยู่กับแกได้ไงอ่ะ
เฮ้ยไอ้ขอทานขี้ขโมย นี่แกคืนโทรศัพท์ให้ผู้หญิงคนนี้เขาเดี๋ยวนี้เลยนะ เพราะไม่อย่างนั้นแล้วก็ฉันจะเรียกตำรวจมาจับแกเข้าคุกเลยคอยดู นี่ไอ้ขอทานแกกล้าดีไงมาชี้หน้าฉันอะทำไมอยากมีเรื่องเหรอได้
คุณเป็นอะไรไหม ช่วยด้วยค่ะมีคนขโมยโทรศัพท์ฉันไปค่ะช่วยด้วย คุณเป็นอะไรไหมคะคุณเจ็บไหมคะ เอ้าคุณ โอ๊ย ทีนี้ทำไงเนี่ย โอ๊ย
กูจับมึงได้แล้วไอ้ใบ้ขอทานทีนี้เนี่ยมึงหนีไม่รอดแน่ มึงก็ส่งมือถือให้กูได้แล้ว เร็วเข้า เร็วดิ บอกให้เร็ว โอ๊ยโอ๊ย เกือบทำมือถือตกแล้วไม่ไรขอทานบ้าน เดี๋ยวก็ไม่ได้ราคากันพอดีอ่ะ เฮ้ย ขอทานนี่มึงกล้าหลอกกูเหรอมึงเจอดีแน่ เฮ้ยมึง เฮ้ย เฮ้ย ไอ้ขอทาน มึงอย่ามามัวลีลาไปหน่อยเลย คืนมือถือให้กูได้แล้ว กูสัญญานะ ว่าถ้ามึงคืนมือถือให้กูเนี่ย กูจะไม่ทำอะไรมึง มึงรีบออกมาได้แล้ว มึงจะซ่อนตัวไปทำไมวะ มึงออกมาได้แล้ว กูบอกให้มึงออกมาเลยวะ เฮ้ย
คุณคะคุณเป็นอะไรหรือเปล่าคะ
หัวผม
มาค่ะเดี๋ยวฉันช่วย เดี๋ยวนะทำไมฉันรู้สึกคุ้นหน้าคุณจัง
เราไม่เคยรู้จักกันน่ะผมไปรู้จักคุณตอนไหนคุณจำผิดคนหรือเปล่าครับ
อ๋อฉันนึกออกแล้วว่าฉันเคยเจอแกที่ไหน ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยช่วยด้วยมาจับหัวขโมยคนนี้ทีค่ะช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยค่ะ
เฮ้ยหุบปากอยู่นี่นะเว้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปล่อย
ไปไหน
เฮ้ย
ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยค่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
มีอะไรหรือเปล่าครับ เกิดอะไรขึ้น
คุณตำรวจคะจับผู้ชายคนนี้มันไปเลยค่ะมันเป็นโจรค่ะมันขโมยมือถือฉันไป
เดี๋ยวเชิญคุณไปโรงพักด้วยนะครับ
เฮ้ยเฮ้ย
ไปอยู่ด้วย
เฮ้ย
เดี๋ยวหยุดหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะนี่ไอ้ขอทานเอามือถือฉันคืนมาเดี๋ยวนี้เลย อะไรบอกให้ฉันใจเย็นเหรอ เอามือถือฉันคืนมาเดี๋ยวนี้ แกเอาไปไว้ไหนเอามาเดี๋ยวนี้เลยนะ
ไอ้ขอทาน ไอ้ใบเอ้ยคราวนี้ฉันจับแกได้แล้ว
คุณตำรวจคะ จับไอ้ขอทานนี้ไปเลยค่ะมันเป็นโจรขโมยมือถือของฉันค่ะคุณตำรวจจับมันไปเดี๋ยวนี้เลยค่ะ
คุณผู้หญิงใจเย็นๆก่อนสิครับ สรุปเรื่องนี้มันยังไงกันแน่
คุณตำรวจคะจับไอ้ชั่วนี่มันไปเลยค่ะมันเป็นหัวขโมยชอบขโมยของของคนอื่นแถวละแวกนี้ไปทั่วเลยค่ะ
ใช่ค่ะคุณตำรวจจับมันไปเลยค่ะมันขโมยมือถือฉันค่ะไอเนี่ย
ไม่ใช่นะคะคุณอย่าไปเชื่อไอ้ผู้ชายคนนี้นะคะคุณคงโดนมันหลอกแล้วล่ะค่ะ มันนั่นแหละคือหัวขโมยตัวจริงนอกจากมันจะขโมยมือถือของฉันไปแล้วมันยังตะเวนขโมยมือถือของคนอื่นไปทั่วเลยค่ะ
อะไรกันนี่ผมไม่ได้ทำอะไรผิดเลยนะ ทำอะไรของแกวะไอ้ใบ
นี่คุณกำลังจะบอกว่าให้ผมค้นตัวเขาเหรอครับ ขออนุญาตค้นตัวนะครับ
คือตำรวจเฮ้ย
นี่ไงหลักฐาน อย่าบอกนะว่านี่เป็นโทรศัพท์มือถือของนายทั้งหมดอะ
คุณตำรวจครับคือผมอธิบายได้นะครับ
นี่ไงโทรศัพท์มือถือฉัน
อันนี้ก็ของฉันค่ะ
คราวนี้แกจะว่ายังไง
คือผมไม่ได้
แกหุบปากไปเลย แกมีสิทธิ์ที่จะไม่พูด แต่ว่าตอนนี้แกต้องไปกับฉันก่อน
คือ อย่าเอาผิดผมเลยนะครับผมสัญญาว่าผมจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วอะนะเฮ้ย
คุณตำรวจคะจับมันไปเข้าคุกเลยค่ะ
แกแม่งพูดอะไรแล้วไปกับฉันอยู่นี้ เดี๋ยวผมเชิญพวกคุณมาให้ปากคำที่โรงพักด้วยนะครับ
ค่ะ
เฮ้ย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 ปล่อยผมเฮ้ย
คุณคะ ฉันต้องขอโทษคุณอีกครั้งนะคะที่ฉันคิดว่าคุณน่ะเป็นขโมยฉันไม่น่าดูคนแต่ภายนอกเลยอ่ะฉันต้องขอโทษคุณอีกครั้งนะคะ ขอบคุณนะคะ ไปค่ะ
เอาเร่งมือดิจะรอให้คนอื่นมาช่วยยังไง
โอ้ยคุณตำรวจ ขอพักแป๊บนึงได้ไหมอะ เริ่มปวดหลังแล้วเนี่ย
ไม่ได้ แกรีบทำให้มันเร็วๆเลย คราวหน้าคราวหลังอะจะทำอะไรก็หัดคิดก่อนบ้างสิ ใครใช้แกไปขโมยของคนอื่นเหรอฮะ รีบทำนี้ให้เสร็จเร็วๆเลยแกต้องไปตัดต้นไม้หลังโรงเรือนต่อ